น้ำใจไทยในนาทีระทึก อินฟลูสาวจีนขอบคุณพนักงานร้านกีตาร์ให้ซ่อนตัว จากกรณีที่เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่เกิดเหตุคนร้ายเข้าไปก่อเหตุกราดยิงในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ เหตุการณ์นี้สะเทือนขวัญสร้างความแตกตื่นและก็หวาดกลัวให้กับประชาชน พนักงานรวมทั้งนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติ ที่เข้ามาใช้บริการในห้างเป็นจำนวนมากค่ะ จากการไล่สำรวจความคิดเห็นในเว็บไซต์เว่ยป๋อค่ะ ก็พบว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ก็คือเรื่องของความเสียใจหวาดกลัวแล้วก็โกรธแค้นนะคะ รวมถึงตั้งคำถามถึงเรื่องความปลอดภัยของการเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยด้วยค่ะ ท่ามกลางความหวาดหวั่นนี้นะคะ กับเรื่องสะเทือนขวัญ แต่ว่าก็มีเรื่องราวของน้ำใจของชาวไทยค่ะ ที่ไม่ได้ลดลงเลย ที่เพจลุยจีนค่ะได้โพสต์เรื่องราวถึงนักท่องเที่ยวจีนนะคะ ในเหตุการณ์ครั้งนี้บอกว่ามีหญิงนักท่องเที่ยวชาวจีนท่านหนึ่งอยู่ในห้างขณะเกิดเหตุพอดี แล้วเขากับเพื่อนๆชาวจีนก็พากันวิ่งไปหลบในร้านกีตาร์ที่ชั้น 4 ซึ่งเธอได้โพสต์เล่าเหตุการณ์สั้นๆ พร้อมกับถ่ายภาพร่วมกับเพื่อนๆในเหตุการณ์ค่ะ ดูจากตัวโปรไฟล์ Account เธอเป็นนักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ชื่อว่าหยินกว้านฉีค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็ใส่เสื้อสีขาวค่ะ เธอได้โพสต์ว่ามาเมืองไทยครั้งแรก ติดอยู่ที่ชั้น 4 ของห้างอยู่ครึ่งชั่วโมง และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาช่วยนำทางพวกเราออกมา ขอบคุณพนักงานร้านกีตาร์ที่ให้พวกเราเข้าไปหลบด้วยค่ะ ทั้งนี้ค่ะก็คาดว่าขณะที่เกิดเหตุน่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนจำนวนไม่น้อย ติดอยู่ในตัวห้างเหมือนกับเธอคนนี้ล่ะค่ะ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่ายิ่งเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับคนดังนะคะ ก็ยิ่งส่งผลกระทบมากขึ้นสำหรับภาพลักษณ์ของประเทศไทยค่ะ คอมเมนต์ส่วนหนึ่งนะคะ นอกจากจะเข้ามาแสดงความเสียใจแล้ว บางส่วนก็ยังแสดงความเป็นห่วงไปถึงภาพลักษณ์ และก็การท่องเที่ยว โดยระบุว่าท่องเที่ยวกำลังจะดีเลย หรือคอมเมนต์ที่บอกว่างานนี้คนจีนยิ่งไม่อยากเข้ามาเที่ยวอีกเลย และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าจบแล้วการท่องเที่ยวไทย ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ top 3 ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ที่เข้ามาเมืองไทยเนี่ยจากข้อมูลนะคะ เดือนมกราคมถึงสิงหาคมปี 2566 ค่ะ ได้แก่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียค่ะ เดินทางเข้ามา 2.85 ล้านคนค่ะ ตามมาด้วยอันดับ 2 ก็คือจีนเดินทางเข้าไทยที่ 2.2 ล้านคน ส่วนอันดับ 3 ก็คือเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งเข้ามามากกว่า 1 ล้านคน ทั้งนี้ค่ะเพราะหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีไทยก็ได้ไปเยี่ยมเยียนคนจีนที่บาดเจ็บนะคะที่โรงพยาบาล ซึ่งนายเศรษฐาและก็นายปานปรีพหิทธานุกูลค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย ได้โทรถึงนายหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยค่ะ เพื่อแสดงความเสียใจ โดยในนามรัฐบาลไทยต่อคนจีนที่เสียชีวิต และแสดงความห่วงใยต่อคนจีนที่บาดเจ็บ โดยเน้นว่าฝ่ายไทยจะสอบสวนและจัดการเหตุการณ์นี้ตามกฎหมายอย่างรวดเร็ว และเสริมสร้างการจัดการความปลอดภัยทางสาธารณะ เพื่อเสนอสภาพแวดล้อมที่น่าเชื่อถือและปลอดภัยสำหรับคนจีนที่เดินทางมายังประเทศไทยค่ะ ก็หวังว่าความเชื่อมั่นในประเทศไทยนะคะ จะกลับคืนมาในเร็ววันค่ะ